สวัสดีค่ะ พี่แพทย์หญิงพิตยาเกรียงไกรเดชนะคะ ชื่อเล่นชื่อแทมมี่ค่ะ พี่มาจากภาควิชาออร์โธปิดิกส์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิรชยานรเศรษฐกุลค่ะ เป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 3 ของภาควิชาวิสัญญี
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ราชลักษณ์จันทร์ผ่องแสงครับ จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยต้าเหลียน Medical University ประเทศจีนครับ ขณะนี้กำลังศึกษาสาขาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลครับ
แพทย์หญิงพิมพ์แก้วศิลปโภชากุลค่ะ ตอนนี้พี่ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่ 3 ของสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ปอมปอมนะคะ หรือว่าออนอารีโซโลชนันจีนค่ะ เป็นแพทย์ประจำบ้านภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวิริยาธาเจริญสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอค่ะ เป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 2 นะคะ สาขากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ประกรณ์ตั้งจัญญาธรรมนะครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา ชั้นปีที่ 2 คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะครับผม
สวัสดีครับ ผมสุรักษ์กนกศรีรัตน์ครับ ปัจจุบันเป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 3 ภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉิน คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เมธาสิทธิ์กุลธนาเรืองนนท์ ปัจจุบันเป็นแพทย์ประจำบ้านศัลยศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่ 4 คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลครับ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์สุชานนท์พันทองนะครับ เป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่3นะครับภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยานะครับ สำหรับโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่หนึ่งเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อาจารย์ก็เป็นกันเอง สามารถปรึกษาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
รู้สึกว่าที่นี่เป็นคณะที่อบอุ่นค่ะ ก็คือถ้าเทียบแล้วก็เหมือนแบบเป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งที่เหมือนกำลังจะเติบโต
ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาก็อาจารย์ค่อนข้างเป็นกันเองในวัน orientation เพื่อนๆก็ช่วยเหลืองานกันดี แล้วพี่ๆน้องๆดูคุยง่าย มีสอนมีคอยช่วยเหลือกันตลอด อาจารย์ที่อยู่ในภาควิชาเองแต่ละคนก็ contact ค่อนข้างง่าย ให้ความรู้สม่ำเสมอ ก็รู้สึกค่อนข้างสบายใจไม่เหมือนตอนแรกที่คิดไว้ว่าสิ่งแวดล้อมมันอาจจะเครียดกว่านี้ contact อาจารย์ยากกว่านี้ครับมีสวัสดิการที่ครบถ้วนมีที่จอดรถเพียงพอนะครับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลย ก็รู้สึกโอเคกับตรงนี้มากครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกแบบขอบคุณนะ ก็ที่ให้โอกาสมาศึกษาในตรงนี้ แล้วก็ 3 ปีที่ผ่านมาก็ได้อะไรมาหลาย ๆ อย่าง เขาก็ช่วยพี่มาเยอะ
ก็ 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็วชิรพยาบาลเนี่ยก็ได้เปลี่ยนให้เด็กหญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะกลายเป็นแพทย์หญิงอย่างเต็มตัวค่ะ ก็นอกจากวชิระเนี่ยจะให้ความรู้ทางด้านวิชาการแล้ว ก็ยังเป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่นนะคะ เต็มไปด้วยความทรงจำที่แสนดีมีมิตรภาพ ดังนั้นวชิรพยาบาลจึงเป็นเหมือนบ้านของหนูค่ะ
อันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณนะคะ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลที่ เปิดโอกาสให้มาทำตามความฝันในการเป็นกุมารแพทย์
หลังจากที่ได้เข้ามาเป็นแพทย์ประจำบ้านที่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะคะ ก็รู้สึกว่าได้รับความรักความอบอุ่นจากทั้งอาจารย์ พี่ๆพยาบาลรวมถึงพี่ผู้ช่วยทุกคนนะคะ รวมไปถึงความพร้อมทางด้านอุปกรณ์ในการเรียนการรักษาจำนวนเคสของคนไข้เนี่ยคิดว่ามีมากเพียงพอที่จะทำการเรียนรู้เพื่อที่จะจบไปเป็นจักษุแพทย์ที่ดีแล้วก็เพียบพร้อมค่ะ
รู้สึกว่าโชคดีครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทย์ครับ
สำหรับผมนั้นได้อยู่ที่ตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์ครับในความรู้สึกของผมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่วชิรพยาบาลมาสัก10 กว่าปีนะฮะผมก็คิดว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่มีความเติบโตค่อนข้างสูงหนึ่งในทางด้านสถานที่อย่างที่เราเห็นกันครับมีทัศนียภาพที่สวยงามมากมายในทางด้านวิชาการครับที่เรามีเรื่องของการรักษาที่ขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับผมนอกจากนี้ในทางด้านวิชาการที่เราก็มีงานวิจัยมากมายครับ
เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะแบบอยากจะจัดสรรเวลาของตัวเองได้ แล้วก็ภาควิชาวิสัญญีก็ตอบโจทย์ในจุดนี้ในเรื่องของเวลา
คือว่าที่เนี่ย work life balance ดี สามารถทำงานอ่านหนังสือออกกำลังกาย หรือว่าออกไปเล่นกีฬาอะไรข้างนอกได้ อันที่ 2 ก็คืออาจารย์ใจดี สามารถปรึกษาได้ตลอดเพื่อนๆนะครับน้องๆ ทุกคนนะครับ friendly นะครับใจดีทุกคนเลย การทำงานกับแผนกอื่นๆนะครับ consult ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างแผนกเพื่อนร่วมงานคุณพยาบาลอย่างเงี้ยครับก็ดีครับคือให้ความช่วยเหลือค่อนข้างดีเนาะ
ค่ะก็พี่มีความตั้งใจที่จะเรียนแพทย์ประจำบ้านที่วชิรพยาบาลตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาแพทย์นะคะวชิรพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความอบอุ่นพี่รู้สึกคุ้นเคยทุกครั้งที่ได้กลับมาเยือนบ้านหลังนี้ค่ะโดยเฉพาะภาควิชาออร์โธปิดิกส์ของวชิรพยาบาลนะคะก็มีความโดดเด่นทั้งทางด้านวิชาการแล้วก็มีวัฒนธรรมองค์กรที่อบอุ่นตั้งแต่ในระดับอาจารย์รุ่นพี่แพทย์ประจำบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ในภาควิชาค่ะดังนั้นทันทีที่พี่ตัดสินใจว่าจะเรียนแพทย์ประจำบ้านวชิระจึงเป็นเป้าหมายแรกและเป็นเป้าหมายเดียวของพี่ค่ะ
เหตุผลที่เลือกเรียนต่อเฉพาะทางสาขากุมารเวชศาสตร์ที่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะคะที่นี่ค่ะค่อนข้างเปิดโอกาสกว้างให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็โดดเด่นทางด้านเวชศาสตร์เขตเมืองค่ะคิดว่าเหมาะสมกับการทำงานในอนาคตนะคะเนื่องจากว่าชุมชนเขตเมืองเราเนี่ยก็คือขยายตัวมากขึ้นทุกๆวันนะคะคิดว่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยในด้านเวชศาสตร์เขตเมืองค่ะ
จริงๆต้องเริ่มจากตั้งต้นที่ความสนใจก่อนเลยค่ะ ก็ถ้าเราสนใจเราก็จะเหมือนพยายามที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะทำต้องไปหาว่าถ้าสนใจภาควิชานี้แล้วอยากจะอยู่ที่ไหนก็เลือกมาที่วชิรพยาบาลค่ะ
การเตรียมตัวในการเลือกสาขานี้นะ ในช่วงที่แบบว่าเป็นใช้ทุนแล้วก็อยู่รพช ถ้าอยากจะเรียน fam med จะดูงานอะไรพวกนี้ไว้ก่อนก็ได้ ออกไปเยี่ยมบ้านกับฝ่ายเยี่ยมบ้าน หรือดูผู้ป่วยที่แบบว่าระยะสุดท้ายอะไร แล้วดูว่าแบบ fam med ที่เราเคยเรียนมาแล้วมันเอาไปช่วยแล้วมีอะไรที่เราอยากรู้ ไปดู PCU ดูว่าส่วนใหญ่ปัญหาในชุมชนเป็นยังไง หรือจะทำโครงการไว้ก็ได้นะ ปัญหาในโรงพยาบาลเจออะไรทำเป็นโครงการเอาไว้สามารถเอามาเล่าให้อาจารย์ฟังตอนเราสมัครได้ ถ้ายิ่งเขาเห็นว่าเราทำงานทางนี้มาก่อน หรือมีไอเดียทางนี้เขาก็จะ เข้าใจนะว่าเราอยากเรียนตรงนี้จริงๆ
สำหรับการเตรียมตัวที่ได้มาเรียนสาขานี้นะครับคำแนะนำสำหรับน้องๆที่คิดว่าอยากจะเรียนแพทย์ประจำบ้านต่อครับผมมักจะสอนน้องๆนักศึกษาแพทย์เสมอว่ามีคำถามด้วยกันที่ต้องตอบให้ได้ด้วยกัน3ข้อ ข้อแรกก็คือว่าทำไมเราถึงชอบสาขานี้ ข้อที่2เราต้องรู้ว่าสภาพของการใช้ชีวิตในการเรียนสาขานี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วเรายอมรับมันมากน้อยขนาดไหน ข้อที่3ถ้าเราตอบ2ข้อแรกได้แล้วเนี่ยต้องถามว่าเราสามารถที่จะเสียสละบางส่วนของการใช้ชีวิตเราเนี่ยเพื่อที่จะมุ่งตรงมายังสาขานี้ได้หรือเปล่าครับซึ่งสาขาศัลยศาสตร์เนี่ยก็เป็นสาขาที่ต้องใช้พลังงานสูงอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญในการที่คิดว่าจะมาเรียนต่อศัลยศาสตร์นะครับ
สำหรับการเตรียมตัวที่จะมาสอบเข้าสาขาจักษุวิทยานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือน้องๆต้องมีใจที่อยากจะเรียนภาษาขาวิชานี้ก่อน หลังจากที่มีใจแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยก็คือต้องเตรียมเรื่องของวิชาการ แล้วก็เรื่องของสัมภาษณ์นะคะสำหรับวิชาการเนี่ยปัจจุบันก็มีสื่อให้น้องๆได้เรียนรู้เตรียมตัวกันอย่างมากมายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในทางอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือก็ตาม ซึ่งตรงนี้พี่ก็ไม่ห่วงอยู่แล้วว่าน้องๆสามารถเตรียมมาได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องของการสัมภาษณ์เนี่ยก็อยากให้น้องๆเนี่ยเป็นตัวของตัวเองนะคะ เราเป็นยังไงเนี่ยก็แสดงให้อาจารย์ทุกๆท่านได้เห็น แสดงให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เห็น พี่เชื่อว่าถ้าน้องเป็นตัวของตัวเองเนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนค่ะ
สำหรับการเตรียมพร้อมในการมาเรียนเป็นแพทย์ประจำบ้านนะคะ ก็พี่ก็มีการเตรียมตัวทั้งในทางด้านวิชาการ ทางด้านจิตใจ แล้วก็ทางด้านร่างกายค่ะ ในด้านวิชาการพี่ก็มีการอ่านหนังสือเตรียมพร้อม โดยเฉพาะการอ่านเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานทางด้าน orthopedics นะคะ ส่วนทางด้านร่างกายก็เนื่องจากการเรียน orthopedics ของเราก็จะต้องมีการใช้แรงร่วมด้วย ดังนั้นก็จะมีการออกกำลังกาย แล้วก็รักษาร่างกายให้แข็งแรง ทางด้านจิตใจก็การเรียนแพทย์ประจำบ้านเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นกระบวนการการเรียนที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องรู้จักวิธีการดูแลสภาพจิตใจของตัวเองให้ดีก่อนการมาเรียนค่ะ
การเตรียมตัวนะคะสำหรับการเรียนแพทย์ประจำบ้านเนี่ยโดยส่วนตัวก็ถือว่าโชคดีค่ะเพราะว่ารู้ตัวแล้วก็รู้ความชอบของตัวเองเนี่ยว่าอยากเป็นกุมารแพทย์ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาแพทย์ค่ะ
วิธีการเตรียมตัวมาเรียนต่อนะครับก็คือการตรวจคนไข้เยอะๆครับถ้าเราได้เจอคนไข้เยอะๆโดยเฉพาะในเวชศาสตร์ฉุกเฉินเนี่ยมันจะทำให้เรามีประสบการณ์ที่เยอะสามารถดูแลคนไข้ได้หลายๆอย่างครับมี skill ในการสื่อสาร skill ในการตอบกับคนไข้ได้ดีครับ ครับก็สำหรับ trick ในการมาเรียนต่อนะครับก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะครับอย่างเช่นคุณพยาบาลหรือว่าเวรเปลนะครับทำให้การทำงานของเราเนี่ยราบรื่นแล้วก็มีความสุขครับ
ก็สำหรับทริคสำหรับน้องๆนะคะ ที่วชิรพยาบาลของเรานะคะ เปิดโอกาสให้น้องได้มาเป็นแพทย์เวชปฏิบัตินะคะซึ่งทางสาขากุมารเนี่ยปัจจุบันเราเปิดรับตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดน้องๆสนใจ หรือยังลังเลไม่แน่ใจว่าแบบเราเหมาะสำหรับกุมารแพทย์หรือเปล่าค่ะ สามารถมาเพิ่มพูนทักษะเหมือนการปฏิบัติงานก่อนในสาขากุมารแพทย์ได้ ซึ่งเราก็คือจะได้เข้าร่วมในกิจกรรมทางด้านวิชาการในที่มีอยู่ทุกๆเช้าของภาควิชาด้วยค่ะ เป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ ที่จะได้เตรียมตัวก่อนที่จะเป็นแพทย์ประจำบ้านค่ะ
ทริคที่อยากจะแนะนำให้น้องๆฟังนะคะ ก็คือคงมีคนเคยบอกให้เตรียมใจมาเยอะแล้วเนาะแต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมเตรียมเงินนะคะ เพราะว่าการมาเรียน Rescident เนี่ยต้องแบบเครียดทางด้านการเรียนแล้วก็แบบการปรับตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเตรียมเงินไว้ให้ดีแล้วก็จะได้ใช้เงินระบายความเครียดได้ค่ะ
ค่ะสำหรับทริคในการจัดการความเครียดนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเนาะก็พี่ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆแบบชอบที่จะทำอะไรก็ถ้าว่างจากงานหรือจากการอ่านหนังสือเนี้ยก็ไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็ชอบกินมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะคะ หาร้านอร่อยๆแล้วก็ไปจัดการได้เลยค่ะ
การมาเรียนต่อเนี่ยแน่นอนว่าต้องตามมาด้วยความคาดหวังที่มากขึ้น แล้วก็ความรับผิดชอบที่มากขึ้น ก็จะก่อเกิดว่าในเรื่องของความเครียดที่มากขึ้นมาด้วย ในเรื่องการจัดการความเครียดที่อยากจะแนะนำนะครับหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลคนไข้ที่มากขึ้น มีความรับผิดชอบที่มากขึ้น ต้องรู้จักแบ่งเวลาหนึ่งคือการทำงานเราก็ทำงานด้วยความจริงจังแล้วก็ตั้งใจดูแลคนไข้ให้ดี หลังจากที่เสร็จงานที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาในเรื่องของความเครียดต่างๆ ที่ทำงานเนี่ยกลับมาที่บ้านด้วยนะครับผมหนึ่งคือ เราทำงานด้วยความตั้งใจจริงเนาะแล้วก็ดูแลคนไข้ได้ดี กลับมาบ้านเนี่ยเราก็ ใช้ชีวิตแบบว่าหาอะไรทำให้มันไม่ได้เครียด ไม่ว่าจะเป็นเราจะดูหนังฟังเพลง หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ที่รู้สึกว่าตัวเองชอบ บางคนก็อาจจะชอบไป hang out หรือว่าคุยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็สามารถทำได้
ในการเรียนแพทย์ประจำบ้านเนี่ยต้องยอมรับก่อนเลยว่าเรามีความเครียดความกดดันอยู่พอสมควรค่ะ แต่ที่วชิรพยาบาลเนี่ยเราเน้น work life balance นะคะ ก็คิดว่าทุกคนมีความชอบในการทำกิจกรรมยามว่างไม่เหมือนกันค่ะ ก็โดยส่วนตัวก็คือพยายามหาเวลาช่วงเวลาว่างค่ะทำกิจกรรมที่ชอบก็เป็นการผ่อนคลายที่ดีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดการกับความเครียดนะคะ ก็ความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากอยู่แล้วในการเรียนแพทย์ประจำบ้านค่ะ ซึ่งพี่ก็คิดว่าการจัดการความเครียดจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ การจัดการความเครียดที่ดี พี่คิดว่ามันเริ่มต้นมาจากการที่เรารู้จักเตรียมตัวก่อนการมาเรียนค่ะ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือการรู้จักการแบ่งเวลาอย่างเหมาะสมค่ะ นอกจากนี้การที่เรามีเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก มีคนรอบตัวที่คอยเป็นพลังบวกให้แก่กัน ก็จะสามารถทำให้เราผ่านพ้นความเครียดต่างๆไปได้ค่ะ
วิธีการจัดการความเครียดนะครับ อย่างแรกก็คือกลับไปนอนครับ แล้วก็กินนะครับ เวลาคนเราง่วงแล้วก็หิวความเครียดมันจะถาโถมมากครับ เพราะฉะนั้นแก้2อย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างก็จะเบาลงเองครับผม
สมัยก่อนอะเวลาพี่รักษาคนไข้พี่ก็รู้สึกว่าแบบบางทีเขาก็มาด้วย chief complaint อะไรบางอย่างมาด้วยปัญหาบางอย่างอะแต่ที่จริงอะในใจเขามันไม่สบายด้วยบางอย่าง คือเขาสนใจตรงประเด็นอื่น หรือว่ามีอย่างอื่นที่ทำให้เขาทุกข์ทรมานอยู่ การที่จะแบบว่าทำให้คนไข้คนนั้นรู้สึกสบายดีขึ้นจริงๆอะก็คือรักษาเขาแบบเป็นคนคนหนึ่งทั้งคนอะเวชศาสตร์ครอบครัวมันจะช่วยในตรงนี้ได้มากเลย คือการที่แบบว่าจะรักษาคนคนหนึ่งแล้วให้เขากลับบ้านแบบรู้สึกหายทั้งกายทั้งใจอะพี่ว่านี่เป็นสิ่งที่แฟมเมดทำได้พี่อยากทำตรงนี้ได้ก็เลยมาเรียนค่ะ
การได้มาเรียนวิสัญญีของที่นี่นะคะ ถือว่าตอบโจทย์ของชีวิตค่ะ เพราะว่าหนูตั้งเป้าหมายไว้ที่ work life balance ได้ทั้ง work เพราะว่าจำนวนเคสที่จะให้ทำเนี่ยก็คือเหมาะสมค่ะ แล้วก็ life ก็คือหนูสามารถจัดสรรเวลาเองได้ค่ะ
เหตุผลที่เลือกเรียนเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับ เพราะว่าผมเลือก by rule out ครับ โดยการเอาสิ่งที่ไม่ชอบออกไปก่อนครับ ก็เหลือว่าเราชอบทำงานให้เป็นเวลา แล้วก็ชอบดูคนไข้ที่มีภาวะฉุกเฉิน มีความอันตรายถึงชีวิตครับ เหตุผลที่เลือกคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล เนื่องจากว่ามีรุ่นพี่หลายคนรีวิวกันมาครับว่าที่นี่ดีมีความเป็นกันเอง การเรียนการสอนมีคุณภาพครับ
ตัวผมนั้นได้มีความประทับใจในศัลยศาสตร์ทั่วไปวชิรพยาบาลเนี่ยตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มุ่งมั่นมาทางด้านนี้เรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงวันนี้ครับผม
ค่ะก็สำหรับทำไมถึงเลือกที่จะเรียนสาขาจักษุวิทยานะคะ ต้องบอกว่าอวัยวะเล็กๆอย่างดวงตาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอวัยวะที่เล็กนะคะแต่ว่าก็เป็นอวัยวะที่สำคัญเพราะว่าเป็นอวัยวะที่รับทั้งแสงรูปภาพนะคะเพื่อที่จะส่งระบบประสาทไปให้บริเวณต่างๆของร่างกายให้มีการตอบสนองออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยหากดวงตาเสียไปไม่ว่าจะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ตามเนี่ยหมอคิดว่ามันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญแล้วก็จะทำให้ส่งผลต่อชีวิตของคนไข้อย่างมากซึ่งสิ่งนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะเป็นหมอตาอีกครั้งเนี่ยหมอตาเองเนี่ยไม่ได้รักษาแค่ผู้สูงอายุแต่ว่ารักษาได้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงคนไข้อายุที่มากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากเป็นหมอตาค่ะ
ที่ตัดสินใจเรียนสาขานี้ก็เพราะว่าชอบเนื้อหาของสาขานี้ครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มีอาจารย์ที่รู้จักแนะนำมาด้วยครับ
การปรับตัวอย่างแรก ๆ เลยก็คือเรื่องของเวลา ต้องตื่นเช้ามาดูคนไข้ ต้องปรับตัวในเรื่องของการนอน ได้นอนน้อย บางทีอยู่เวรเนาะก็อาจจะไม่ได้นอน แล้วก็ต้องทำงานต่อวันต่อไป บางคนที่มาจากโรงพยาบาลชุมชนหรืออะไรก็อาจจะทำงานได้นอนเยอะ พอมาเรียนต่อได้นอนน้อย หรือว่าทำงานหนักมากขึ้น ก็จะทำให้มีความเหนื่อยล้ามากขึ้น อันที่2ก็คือในเรื่องของเนื้อหาที่มันเฉพาะลึกลงไปในสาขาที่เราจะเรียน เราจะต้องอ่านหนังสือเพื่อที่จะมาดูแลคนไข้เนี่ยอย่างต่อเนื่อง ค่อยๆอ่านแล้วก็เก็บสะสมประสบการณ์ การดูแลคนไข้จริง เจอเคสอะไรกลับไปอ่านในเรื่องที่เรายังไม่รู้ แล้วก็กลับมาดูคนไข้ให้ดี มันก็จะเป็นการสะสมประสบการณ์ทำให้เราเนี่ยดูแลคนไข้ได้ดีขึ้น
สำหรับน้องๆที่จะปรับตัวจากการเป็นนักศึกษาแพทย์หรือว่าแพทย์ใช้ทุนเนี่ยขึ้นมาเป็นแพทย์ประจำบ้านนะคะแน่นอนเมื่อเราเป็นแพทย์ประจำบ้านเนี่ยเราก็จะต้องควบทั้งสองตำแหน่งเนาะทั้งนักเรียนแล้วก็เป็นคุณหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้แค่ว่าสอบคือเราก็จะต้องทำงานไปด้วยเพราะฉะนั้นในการปรับตัวเนี่ยหนึ่งก็คือในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะก็ต้องมีเป็นอันดับหนึ่งเลยต้องรับผิดชอบในเรื่องของการรักษาคนไข้แล้วก็ในเรื่องของการอ่านหนังสือที่อาจจะเตรียมตัวเพื่อเรียนด้วยเพราะว่าเราควบหน้าที่2อย่างอย่างที่พี่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้น้องๆเนี่ยมีเรื่องของความรับผิดชอบเป็นอันดับแรกเลยนะคะส่วนอื่นๆเนี่ยก็การเรียนเนี่ยอันนี้ก็เป็นแล้วแต่บุคคลอยู่แล้วเนาะที่น้องจะอ่านหนังสืออะไรก็แล้วแต่วิธีทางของแต่ละคนกันแต่ว่ายังไงก็ตามก็อยากให้น้องๆมีเรื่องของความรับผิดชอบเอาไว้ค่ะเป็นคุณสมบัติของแพทย์ประจำบ้านที่ทุกสาขาต้องมีค่ะ
ค่ะสำหรับการปรับตัวนะคะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยไม่เคยอยู่ใน setting โรงเรียนแพทย์มาก่อนค่ะ การมาที่วชิรพยาบาลในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือปรับตัวในด้านระบบค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ คืออยู่ไปเนี่ยก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็อาศัยความร่วมมือกับพี่ๆพยาบาลน้องนักศึกษาแพทย์รวมถึงอาจารย์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตัวเองก็คือผ่านมาค่อนข้างดีเลยในด้านการปรับตัวค่ะ
ก็ในฐานะที่วันนี้หนูเป็นตัวแทนของภาควิชาวิสัญญีนะคะ ก็จะขอมาโปรโมทนิดนึงก็แล้วกันค่ะ เนื่องจากว่าภาควิชาวิสัญญีของเราเนี่ยเป็นภาควิชาที่อาจจะดูเปิดใหม่ แต่ว่าข้อดีของภาควิชาเราเนี่ยก็คือจำนวน Rescident นะคะมีไม่ได้จำนวนเยอะมาก เราก็จะอยู่กันแบบอบอุ่นใกล้ชิดกับอาจารย์มากๆ อาจารย์ทุกท่านเนี่ยก็คือดูแลแล้วก็เอาใจใส่พวกเรามากๆ เพราะฉะนั้นก็คือการดูแลทั่วถึงแน่นอนค่ะ
สิ่งที่อยากจะแนะนำน้องๆที่จะมาเรียนสาขายุทธศาสตร์ของที่วชิรพยาบาลนะครับก็อยากให้น้องๆเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆแล้วก็พยายามอ่านหนังสือเตรียมตัวปรับความรู้พื้นฐานมาเพื่อที่จะได้ไปรักษาคนไข้แล้วก็ต่อยอดในอนาคตได้อย่างมีคุณภาพครับ
สู้ๆ แล้วก็มาเหอะวชิระดูแลคุณดีเขาไม่ทิ้งเดนคนไหน พี่เห็นแบบว่าเดนเขาแบบว่าเจอวิกฤตเจออะไรมาแต่แบบทั้งคณะช่วยกันดึงมาเยอะแล้ว อย่างน้อยของแฟมเมดนะ มาเรียนกัน
เชิญชวนน้องๆทุกคนที่สนใจสาขาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลน่าเรียนอย่างไรเนาะวันแรกพี่ก็สัมผัสได้ถึงการที่ความใกล้ชิดของตั้งแต่ Rescident กับ staff ก็มีความเป็นกันเองนะครับผมการเรียนการสอนเนี่ยมีความ education นะครับผมทำให้เราใกล้ชิดกับ staff มีความสงสัยอะไรเราอ่านมาเจออะไรเจอคนไข้อะไร เราก็สามารถพูดคุยโดยตรงกับ staff ได้เลยทำให้เรากล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะดูแลคนไข้ตัดสินใจในการดูแล เพราะว่าเราจบไปเนี่ยไม่มีใครมาคอย cover เราแล้วต้องทำเองหมดทุกอย่าง การที่อยู่โรงเรียนแพทย์เนี่ยในเรื่องของจำนวนผู้ป่วยก็ร่วมกับหัตถการต่างๆ พี่คิดว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรทำให้เราได้ฝึกสามารถทำหัตถการได้ค่อนข้างดีนะครับผม
ค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ที่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจที่จะเลือกเรียนแพทย์ประจำบ้านนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้มาสมัครเรียนภาควิชาออร์โธปิดิกส์คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลกันเยอะๆนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีอาจารย์ที่น่ารักใจดีแล้วก็เป็นกันเอง มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่พร้อมจะช่วยเหลือกัน แล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ confirm
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้ามาสู่ครอบครัววชิรพยาบาลนะคะ ที่นี่เราก็คืออยู่กันอย่างอบอุ่นจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ staff หรือว่าจะเป็นนักศึกษาแพทย์ Rescident อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่กันแบบพี่น้องจริงๆ ก็มีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ค่ะ ไว้มาเจอกันนะคะ
ครับสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะเรียนหูคอจมูกนะครับที่โรงพยาบาลวชิระนะครับก็อยากให้ลองมา elective ดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีความสนใจมีความชอบเนาะก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับเพราะว่าอาจารย์ที่เนี่ยดีนะครับใจดีนะครับมีความรู้สามารถสอนแล้วเราก็สามารถจบไปอย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับ ครับพี่ก็แนะนำให้มาเรียนกันเยอะนะคะ
ผมคิดว่าในแต่ละสถาบันครับมีทั้งข้อดีและข้อที่อาจจะไม่ได้ดีด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องมาหาว่าในสถาบันนั้นๆเนี่ยมีความเหมาะสมกับตัวเราเองหรือเปล่าครับซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกสถาบันนั้นก็มีข้อดีเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าผมจะแนะนำว่าทำไมถึงควรจะต้องมาเรียนศัลยศาสตร์วชิรพยาบาลนะครับข้อแรกคือคิดว่าหัตถการเนี่ยเรื่องของการทำผ่าตัดเราทำได้ดี อาจารย์เราก็มีการคุมอย่างใกล้ชิดนะครับผมข้อที่ 2 คือเรื่องวิชาการครับเป็นที่ที่วิชาการเข้มข้นนะครับผมข้อที่ 3 คืออาจารย์ภาควิชาศัลยศาสตร์พร้อมที่จะพูดคุยกับแพทย์ประจำบ้าน เพื่อที่จะปรับปรุงในเรื่องของการ practice ในการเรียนครับเพื่อที่จะทำให้แพทย์ประจำบ้านเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยไม่ได้ลำบากมากขึ้นนะซึ่งผมคิดว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมาก ก็ขอเชิญชวนน้องๆที่สนใจศัลยศาสตร์วชิรพยาบาลนะครับก็เชิญมาสมัครกันที่นี่ได้เลยครับผมพี่ๆรอต้อนรับอยู่ครับ
ครับก็สุดท้ายนี้ขอฝากภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินไว้กับน้องๆด้วยนะครับภาควิชานี้นะครับการทำงานเป็นเวลาน้องมีเวลาว่างได้พักผ่อนได้ไปทำกิจกรรมที่ชอบแน่นอนครับการเรียนการสอนไม่ toxic อาจารย์มีความดูแลเอาใจใส่อย่างดีมากครับเพื่อนร่วมงานดีครับที่สำคัญคือเราไม่ต้องวิ่งวนไปหลายที่นะครับเราอยู่แต่ในห้องฉุกเฉินของเราที่เดียวพอ
ค่ะก็สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจจะเข้ามาเป็นแพทย์ประจำบ้านนะคะภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะคะขอเชิญชวนให้น้องๆเนี่ยเข้ามา elective ก่อนก็ได้หรือว่ามาทำความรู้จักอะไรกันก่อนก็ได้นะคะหรือว่าถ้าอยากติดต่อสอบถามพี่ๆเนี่ยก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะคะอยากให้น้องๆเนี่ยเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะเป็นครอบครัวจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลร่วมกันค่ะหวังว่าพี่ๆจะได้เจอน้องๆทุกคนนะคะ